ด้วยนานาดรอก่อนอย่าเพิ่งลงนะ
อย่าเพิ่งอย่าให้พระองค์เห็นนะ
โอ้โหมึงบังกระทั่งไปรับรางวัลเลย มันต้องแอบกูเห็นแล้ว
นั่งเลยนั่ง
ขอบคุณค่ะ
เชิญ
ฉันเลยต้องหลับแอบหลัง ข้างผัว พลัง ขยี มองผมฉันบ้างก็ได้ไหมคะ
มองเหนือแล้ว
เจ้าพี่ เจ้าเหลือไม่ได้นะไหมคะ
โบราณได้กล่าว คติพจน์ พระองค์จงจด ใจจำ อันทองงาม ภายงาม มันรอยทวนน้ำมาถึงนี้ เขาว่า นักเลงกินหมาก ระวังปาก สักนิด ถ้าเกิดมันหิน เสียง มันติด ระวังมีพิษ นะพี่ หากพระองค์เสวยเทียน ระวัง หนอ เสียง มันมี
องค์หญิงพูดได้ปะเนี่ย
แม้ มีเสียงกูก็จะเขียวเพราะถือว่าเขียว กูดี ก่อนอื่น ข้าจะขอแนะนำให้ทุกคนรู้จัก คนที่อยู่พระหัตถ์ด้านขวา นั่นก็คือพระคู่มั่นแห่งข้า เรตยาทำความรู้จักซะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมจะมาค่ะ อ่ะคนนี้พระคู่มั่นและข้างๆหมากระเป๋าเหรอเพคะ
อย่างแย่
ข้าเคยตั้งกฎเอาไว้ว่า ทหารของข้าที่ราชราชา ห้ามมีลูกมีเมียอ้ายอีคนใดมีเมียหัวต้องขาด ข้าจะขอโลกกฎนี้ทิ้ง ให้ทหารทุกคนมีลูกมีเมียได้
ขอ ขอเดชะขอเดชะ
อะไร
เป็นอะไรกันล่ะ
อ่าผมเอาน้องทำเมียได้ปะ
มึงเป็นหมาเหรอ
ไม่ได้มึงเอากูทำเมียไม่ได้
เออ
มึงต้องเป็นเมียกูสิ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ดีใจออกหน้าออกตา อยากจะมีคู่เต็มที่ใช่ไหม
อ๋ออยากมี
เราก็อยากจะมีคู่เต็มที่เหมือนกัน เพราะเช่นนั้น ข้าจะมอบของขวัญให้เจ้า ขุนพลเอกคนใหม่ ในฐานะที่เคยช่วยชีวิตเราเอาไว้ นั่นก็คือข้าจะมอบพระกุมารเรตยาให้เป็นคู่แต่งงานของเจ้า ส่วนน้องสาวเจ้านันทพร ข้าขอเออขอบใจ
อุ้มปิวเลย
แต่